จ้า เอฟ ซี อำพรไก่แก้วทุกทุกท่านนะจ้าเนาะมื้อนี้พี่พรสิพามากินบักไฟจ้า บักนัดจ้าสับปะรด มะม่วงค่ะมะม่วงน้ำดอกไม้ แล้วก็ ข้าวต้มมัดเนาะจ้าเนาะ ข้าวต้มมัด เป็นตาแซ่บนะแซ่บนะพี่น้องเนาะ เบิ่งจ้ะ ใส่กล้วยน้ำนะจ้ะเนาะ ต้มมัด อันนี้สิเป็น ข้าวกำนะจ๊ะเนาะข้าวต้มมัดข้าวกำจ้ะ จะแซ่บมากๆ มาจ้ะพี่น้องจ๋ามากินน้ำพี่พรนะจ๊ะเนาะมามาพี่พรพามากินจ้ะ ชิ้นแรกก็จะกิน สับปะรดก่อนนะจ๊ะเนาะ แซ่บจ้ะ สับปะรดสิเป็นอมเปรี้ยวอมหวาน เปรี้ยวอมหวานจ้ะ บักไฟกับหน่วยใหญ่ๆจ้ะ บักไฟ ก็สิเป็นเปรี้ยวอมหวานคือกันจ้ะ พรก็เฮ็ดน้ำจิ้มน้ำไอ้ พริกมานำนะจ๊ะ แซ่บจ้ะแซ่บ อมเปรี้ยวอมหวานจ้ะ มาจ้ะมามากินน้ำพริกพรด้วยจ้ะเด้อ นี่ก็สิมากินบักม่วงนะ บักม่วงน้ำดอกไม้นะจ๊ะเนาะ ส้ม ต่อไปก็สิมากินใน ข้าวต้มมัด มาเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง มากินน้ำพี่พร ข้าวต้มมัดจ้ะ แซ่บจ้ะ บักพร้าวแล้ว ขูดใจเนี่ย ออกมันๆ แซ่บมาก มาเด้อพี่น้องเด้อ มามาเด้อจ้ามากินข้าวต้มมัดน้ำพี่พร กินหลายๆอย่างนะจ้ามื้อนี้ มีหลายอย่าง มือบักพร้าวอ่อนขูดใส่น้ำนะจ๊ะเนาะ มันก็จะออกเป็นมันๆเลยนะ แบบบักพร้าวอ่อน พี่พรก็ซื้อกาแฟมานำจ้ะ กาแฟ มื้อนี้พี่พรก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ คนไอให้ช่องไออำพรไก่แก้ว Channel นะจ๊ะเนาะ ฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะ